เดี๋ยวพาไปดูพิธีสวนสนามบ้างนะคะ โดยศูนย์การทหารปืนใหญ่จังหวัดลพบุรีค่ะ จัดพิธีสวนสนามอำลาธงชัยเฉลิมพลและผู้บังคับบัญชาให้แก่ทหารกองประจำการที่ได้รับใช้ประเทศชาติมาตลอด 2 ปีเต็ม จัดขึ้นอย่างสมเกียรติเลยค่ะ ไปดูบรรยากาศนะคะที่ลานกีฬาอเนกประสงค์ศูนย์การทหารปืนใหญ่ค่ายภูมิพลตำบลเขาพระงามอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีพลตรีพิสิทธิ์ปัญญานะผู้บัญชาการศูนย์การทหารปืนใหญ่เป็นประธานในพิธีมอบประกาศเกียรติคุณทหารกองประจำการดีเด่นและสวนสนามเพื่ออำลาธงชัยเฉลิมพลและผู้บังคับบัญชาให้แก่ทหารกองประจำการในสังกัดหน่วยขึ้นตรงของศูนย์การทหารปืนใหญ่ภายในค่ายภูมิพลรุ่นปี 2565 ผลัดที่ 2 โดยมีทหารกองประจำการซึ่งมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตภาคกลางตอนบนและภาคเหนือตอนล่างจากกรมนักเรียนโรงเรียนทหารปืนใหญ่กองพันบริการกองบริการศูนย์การทหารปืนใหญ่กองพันทหารปืนใหญ่ศูนย์การทหารปืนใหญ่และหน่วยตรวจโรคศูนย์กลางทหารปืนใหญ่นะคะที่รับราชการครบกำหนดและได้รับการปลดจากกองประจำการเป็นทหารกองหนุนประเภทที่ 1 ชั้นที่ 1 ในวันที่ 1 พฤศจิกายนรวมจำนวนทั้งสิ้น 212 นายค่ะที่ได้เสียสละนะคะเข้ามารับราชการเป็นทหารรับใช้ประเทศชาติมาเป็นเวลา 2 ปีเต็มเพื่อร่วมกันปกป้องสถาบันศาสนาและพระมหากษัตริย์จนครบกำหนดปลดประจำการและสมควรได้รับการยกย่องเชิดชูด้วยการเข้ากระทำพิธีดังกล่าวอย่างสมเกียรติค่ะ